น่ารักมาก
ไปอยู่เล่นแล้วปัญหาเยอะ
เอาอีกเอาอีก ยีรู้สึกเป็นคนเป็นผู้ชนะเอ้ยผู้ชนะผู้ชนะ
อยู่เลแล้วมีแต่ปัญหา พี่จะไม่หาผัวแล้วหรอก พี่จะหาเมียแล้ว
ไม่
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
พี่
อ่าเธอ
พี่จะไปหาผัวแล้ว ไม่หาเมียแล้ว
อ่าใช่เธอจะบอกเออเธอเธอจะบอกว่ามันออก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 อากาศอยู่นะ
เอาเลยพี่เอามือ หาทอมไหมพี่ สาวหล่อนี่กระจาย
แป๊บนะ
อะไรนะ
คือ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 แป๊บนึงนะขอปิดเสียงแบบ
หาสาวหล่อ
แป๊บนะท่านผู้ชมจอมือแป๊บ เอาละครับขอโทษทุกคนที่นานด้วยนะวันพอดีวันนี้แม่งมีหลายเรื่องมาก <coughs> หลายเรื่องที่ผมเบลอว่าเมื่อคืนวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่าล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู ไม่แน่ใจว่ามีคนดูกี่คนนะไม่ได้ผมไม่ได้ไลฟ์นานมากคาซึคุณคาซึโอ <laughs> น่าเสียดายมาไม่ทันคุณคาซึโอเมื่อกี้ <coughs> เหนื่อยละเอ้ยเมื่อคืนหลับไปตอนไหนวะนะ <coughs> อ่ะไอ้หนูนี่ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกที่จะหลับอย่างนี้
อืม
อ่ะตื่นได้ไรอยู่
อืม
ตื่นแล้วล่ะ
นายไม่อยู่อะไรในบ้านฉันเนี่ย
หืม
ไม่ไม่อยู่อะไรในบ้านฉัน
ก็เมื่อคืนก็นอนอยู่กับเธอไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่กลับบ้านตัวเองหรือไงเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ได้กลับนอนเฝ้าใครแถวนี้แหละ
อ๋อ
ก็นอนเฝ้าคนแถวนี้แหละ เอ้ย
แล้วทำไมต้องมาเฝ้าฉัน
ก็เดี๋ยวก็หายไปอีกรอบหรอก ไม่ต้องห่วงไม่ได้ทำอะไรหรอก
ออกไปเลย
โอ้โหใจร้ายวะใจร้ายนะ เมื่อคืนกอดฉันแน่นเมื่อคืนกอดฉันซะแน่นเชียว โอ้โห
พูดบ้าอะไร
ก็ไม่ได้แต่กอดนะ เมื่อก่อนอันนี้เธอกอดฉันซะแน่นจริงๆล่ะจะทำไงได้
ออกไปเลยนะ
ใจร้ายจังเลยนะ
จะเปลี่ยนชุดแล้ว
ก็สมควรเปลี่ยนนะนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีสวัสดี ฮิฮิเปิดไฟ คือถ้าคุณสงสัยว่าทำไมผมอยู่เนี่ยคุณต้องไปดู อี พี อี พี สิบจุดห้าเว้ย อี พี นะมันจะบอก ถ้ามันก็ไม่ได้บอกขนาดนั้นหรอกแต่คือมันก็บอก อี พี สิบจุดห้ามันบอกอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันก็จะไล่ผม
ยังไม่กลับอีกหรือไงเนี่ย
ก็รอใครบางคนก่อน
ไม่ต้องรอหรอก
ก็บอกได้ไงว่าอยู่ดูความปลอดภัย หรือจะทำไงอะไรหนู
เดิน
ก็แค่อยู่ดูความอยู่ดูความปลอดภัยของเธอก่อนไง
หอ
แค่เดี๋ยวก็โดนจับไปอีกหรอก ฉันไม่อยากให้คนที่สำคัญโดนจับไปนะก็เลยขออยู่เฝ้าเธอจะดีกว่า
อ่าช่างมันเถอะ จะเปลี่ยนชุดเข้าไป
ไม่ละวันนี้ฉันใส่ชุดนี้ละ ใส่ชุดไปทางการนั่นแล้วหนักตัวไปหน่อย ไม่ค่อยชิน
อ๋อ
ก็ใครบ้างชอบใส่ชุดไปทางการเดินไปเดินมาล่ะจริงไหม
เอาเถอะ
ใส่ชุดแบบนั้นมาข้างนอกไม่หนาวหรือไง
ไม่นี่ ปั๊บเลือดหาย
หืม
ปั๊บเลือดหาย
รีเจนหายเหรอ
เออ
ออกเถอะ
คิดมาเอาของ อะไรทำอย่างเดียวฉันเดินไม่ได้ละจ้องจะอุ้มฉันอย่างเดียวเลย
ไม่ ไม่ซะหน่อย ก็ไม่นะ
เคลื่อนไหวแล้วนะไม่ได้พิการ
โอ้โหไม่ได้พิการนะที่ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้พิการแต่แค่ความหลังจากสภาพเธอโดนอย่างนั้นมายังไม่ค่อยอยากให้เธอขยับตัวเยอะไป ไม่อาจไม่งั้นอาจจะส่งผลกับร่างกายได้ไง
เดินไปก่อนก็ได้ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โอเคนะ
หูขี้ปิดเนี่ย
ก็เลยมึงไปเอาหูปลอมหางปลอมมาจากไหนล่ะ
แล้วทำไมป้าถึงสไลด์ตัวมาอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
สงสัยต้องรีแล้วมั้งอีโมดบั๊กด้วยเหรอ
หายยัง
ฮะ
โอเค แม่อะไรว่าแต่ทำไมไปเอาหูกับหูปลอมหางปลอมมาใส่งั้นล่ะนะ
ไปรีอวตารก่อนไปไม่มี
ล้างล้างตาครับล้างตาครับทุกคนล้างตา
ไปล้างตาเดี๋ยวนี้
เออแป๊บนึงนะล้างตาแป๊บ
<laughs>
<coughs>
หิมะทำให้คนหลอนได้ดีเนาะ
จริงจริงจริง
เออกูคงคิดเอง
สงสัยหนาวเกินไป
กูคงคิดเออโอเค
ใช่
ว่าแต่ป้าไม่เหงาเหรอ
เออไม่นะทำไม
นั่นน่ะสิทำไมอาจารย์ไม่หนาวเหรอ
ก็ไม่นะ
โอ้โห
โอ้ถ้าเขาเข้าไม่หนาวอ้วกก็ไม่หนาวเลยอะชุดอ้วกเมื่อก่อนก็อย่างเงี้ยแหละ
เออไม่ไออะไรคือมึงเห็นข้างหลังได้ไหม
อือฮึใครทำไว้อ่ะ
เนี่ยกูเปิดหลังกูเปิดแผ่นหลังไว้ด้วย
หันหลังไปเจอบูใส่ชุดเมด
What the fuck
นั่นน่ะจานข้างหน้านั่นน่ะ
มีคนขโมยชุดบูไปหมอบอก
โอ้โหกูจะว่า
ไอ้นี่ไง
มีคนรังแกบู
ลุงกิมเขาบอกว่าชุดไปซักที่ฐานแล้วไม่ได้เอามา
เออ
เลยไปแต่ชุดเมด
กูจะบ้า
ว่าแต่ทำไมลุงกิมถึงมีชุดนี้
อืมรส
อาจจะแบบไปตามตามเชื่อมั้ง
รสนิยมคนรสนิยมคนเราไม่เหมือนกันลูก
มันน่าคิดจริงๆเลยป้าหรือว่าลุงกิมชอบใส่ชุดเมด
เออ
โอ้โห
โอ
ว่ะเอ้ อว่ะ
ไม่อยากจะเคสคนแบบตัวใหญ่ๆแล้วใส่ชุดเมดน่าจะปิ่นนะเสื้อ
เอ้ยแต่
มีใครจะเอาตังค์
แต่ใส่ชุดเมดในอากาศ
มีใครจะเอาตังค์ไว้ซื้อกับพ่อค้าไหม
เฮ้ยตั้ง
เอ้า
อ่าลูก
เอ้า
คุโระ
อะอะไร
อี
อะไรกูโดนกูโดนฆ่าอะไรเนี่ย
ไม่เข้าตัว โอ๊ย
แกเอาตัวหมอไปซ่อนไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่โว้ยเอ้ยทำไมแต่ละอย่างกูโดนกล่าวหากันอย่างนี้
ทุกคน หมอหายไปหลายเดือนเพราะเจ้าคุโระน่ะ
บอกว่านี่เร็ว
โอ้ยทำไมโทษแต่กู
แกแล้วจะใครว่าหมอพูดถึงชื่อแกอยู่น่ะไอ้
กูไม่กูเป็นคนที่ไปช่วยเขา
นี่
เพราะว่าทำไมมันต้องไปไหนคนหนึ่งอ่ะกูไปนู่นแล้ว
กลับมาโว้ย ไอ้เหี้ยกูสาห์ไปช่วยกลับมากูโดนพูดอย่างงี้กูกลับก็ได้
เออ ช่วยกลับมาแล้วต้องพูดว่ากลัวหายไปด้วยเหรอ
อ่าเช็ดกูไปดีกว่าเฮ้ยเออ
กูโลกก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
อะไรวะกูก็กลัวคนหายตลอดปะหรือเปล่าวะช่างมันเถอะ
ไม่รู้สิ
ไม่แล้วเอาเรื่องไปไหนอะ
วิ่งมานู่น
คงไม่ได้ไปตามล่าคอกูกลับมาใช่ไหมบอกกูที
ไม่รู้
ไม่รู้สิ
ไม่แน่
ไอ้เหี้ยอืม
ถือมีดมาเอาหิมะ
หิมะ
เอาหิมะมาปา
แข็งมันแข็งนะเว้ย
อะไรแข็งนะ
อ่า
ก็หิมะมันแข็งวะ
แล้วก็กรุณากลับบ้านนะคะ ไม่ใช่ไปนอนกกกันอยู่ที่บ้าน
อ่าแล้วก็พูดอย่างนี้อีกเนาะไอเด็กนี่เนี่ย
เหมือนกันไหม
คุณคุณหมอ
สาว
ฮะ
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 กูเรียก
ฮะ
กูชุดเมด
ไอ้เหี้ยกูขำทำไมมึงใส่ชุดเมดวะ
ก็อย่างที่บอกไปเลย
ลุงกิมทำไมลุงกิมมีชุดเมดถามงี้เถอะไงลุงมีชุดเมด
เพราะว่าว่าไม่ใช่ลูกเกมอาจจะเป็นไอ้ปรสิตโง่ๆในตัวเขา
What the fuck bro
มันน่าคิดนะคะ
ปรสิตมันไม่รู้อะไรหรอก
อืม
มันน่าคิดจริงๆด้วยเขาอาจจะเอาไปใส่เอง
สรุปว่าเอาตุ๊กตาในกล่องได้ไหมอ่ะ
อือหือ
อีกอย่างมันเป็นไซส์ที่บูใส่ได้มันก็น่าแปลกอยู่นะ
<laughs>
อ้วนตุ๊กตาในกล่องได้ไหมอ่ะ
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาในกล่องนู่นน่ะ
ไดโนเสาร์
อย่าเลยดีกว่าไม่ไม่รับประกันความปลอดภัย
แล้วสรุปมันคือของใคร
เอ้า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมจู่ๆมันมีเทศกาลคริสต์มาสมาแล้วน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดือนอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเอาเอาเถอะเด็ก
เอ้าเอาคุณโลคุณโลไม่รู้เหรอ
อืมกูนอนเมื่อ
นึกว่าจะรู้
กูน็อกกูน็อกสลบมาอยู่กับพื้นหนู ไปนอนอยู่บ้านไอ้นู่นเลยเมื่อคืน
ก็ตื่นมาก็มีเลยก็เลยงงว่าใครเป็นคนทำเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเปิดเป็นคนทัก
เออไปเอาเถอะเอาได้แล้วของขวัญปีใหม่ ถึงปีมันจะเลยปีใหม่มาสองเดือนแล้วก็เถอะ